สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้วิถีอีสานก็มาเล่าข่าววงการหมอลำของเฮาเนาะค่ะ ช็อกวงการหมอลำเนาะค่ะพระเอกนิวมุกดาแห่งบ้านหมอลำคำผุนร่วมมิตรได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เนาะค่ะเสียชีวิตคาที่เนาะค่ะเส้นทางบึงโขงหลงเซกาเนาะค่ะบริเวณบ้านโนนจำปาเนาะค่ะค่ะซึ่งหลังจากที่ทำการแสดงแล้วเนาะค่ะอยู่จังหวัดสกลนครมื้อคืนก็สิได้เดินทางไปทำการแสดงต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุจั่งใดวิถีอีสานแล่นฟังลำก็ขอแสดงความเสียใจเนาะค่ะกับครอบครัวญาติพี่น้องของพี่นิวมุกดาเนาะค่ะเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้พี่นิวมุกดาเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งเนาะค่ะสัญญาฮักคำชะโนดเนาะค่ะแล้วก็กอดแล้วบ่ปล่อยเนาะค่ะจั่งใดวิถีอีสานแล่นฟังลำก็ขอให้ดวงวิญญาณของพี่นิวมุกดาเนาะค่ะไปสู่ภพภูมิที่ดีไปร้องไปลำเทิงสวรรค์เด้อพี่น้องค่ะนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าอันว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่างตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังอันว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินเนาะค่ะซึ่งก็มีผู้บริหารของวงเนาะค่ะออกมาโพสต์แสดงความเสียใจเนาะค่ะแล้วก็มีผู้บริหารของวงการหมอลำแต่ละวงเนาะค่ะก็ออกมาแสดงความเสียใจกับพระเอกนิวเนาะค่ะกับครอบครัวพระเอกนิวมุกดาเนาะพี่น้องค่ะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะให้สู่ผู้สู่คนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะพี่น้องค่ะคือคำว่าหมอลำนะคะก็ต้องเดินสายเนาะพี่น้องค่ะถ้าพักผ่อนบ่เพียงพอก็เกิดอุบัติเหตุได้เนาะค่ะบ่ว่าสิเกิดจากอุบัติเหตุจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องวิถีอีสานแล่นฟังลำก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทุกฝ่ายเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นครอบครัวบ่ว่าสิเป็นวงหมอลำเนาะค่ะหรือที่ขาดบุคลากรเนาะค่ะที่มีคุณภาพไปอีกท่านหนึ่งแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็ขอส่งดวงวิญญาณของพี่นิวมุกดาไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะค่ะไปสู่สิ่งที่ว่าโลกอีกโลกหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะเฮาก็บ่ฮู้ได้เนาะค่ะว่าอุบัติเหตุมันสิเกิดขึ้นยามใดค่ะพี่น้องจั่งใดก็อย่าประมาทเด้อค่ะสำหรับวิถีอีสานก็มีเรื่องเนาะค่ะบอกแจ้งเล่าข่าวให้พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิถีอีสานแล่นฟังลำเนาะค่ะจะมาเล่าข่าวมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่บันเทิงแหน่บ่บันเทิงแหน่เนาะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ